คอนเซปต์ดีไซน์คาซ่ารามาห้า เป็นการตกแต่งบ้านสไตล์อังกฤษ modern classic ที่ทำให้รู้สึกถึงความหรูหราและแฝงไปด้วยความอบอุ่น ภายในบ้านจะเน้นโทนสีขาวด้วยเฟอร์นิเจอร์สีเข้มดูหรูหราสบายตา ไฮไลท์ของห้องรับแขกคือการติดคิ้วผนังฝั่งทีวีเพื่อเพิ่มความมีมิติให้ห้องรับแขกนี้ทันสมัยมากขึ้น ในส่วนของฝ้าเพดานจะเป็นทรงโค้งและซ่อนไฟเพื่อให้เกิดมิติของแสง โดยส่วนห้องรับแขกนี้จะมีการเชื่อมต่อกับส่วนรับประทานอาหาร ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่แสดงกิมมิคหรือเอกลักษณ์ของงานดีไซน์ และเป็นพื้นที่สำหรับรับรองแขกที่ไม่ว่าใครได้เข้ามาเห็นก็จะรับรู้ได้ถึงความมีระดับ สะท้อนถึงตัวตนเจ้าของบ้านได้เป็นอย่างดี เรียกได้ว่าเป็นจุดเด่นของบ้านได้เลยล่ะค่ะ บริเวณเคาน์เตอร์บาร์ถูกเปิดโล่งเชื่อมต่อกับส่วนรับประทานอาหาร พื้นที่นี้นะคะถือเป็นพื้นที่ศูนย์รวมกิจกรรมของสมาชิกภายในบ้านได้ดีอีกด้วย ในส่วนของครัวนอกนับเป็นอีกหนึ่งจุดที่ตอบโจทย์ได้ดีต่อการใช้งาน โดยจะเน้นการตกแต่งให้ดูโปร่งโล่งสบายตา เน้นโทนสีดำทองหรูหราอย่างมีระดับ ในส่วนของห้องนอนนั้นนะคะ จะเน้นโทนสีน้ำเงินเข้มผสมผสานกับสีทองและขาว พร้อมตกแต่งคิ้วผนังทำให้รูปลักษณ์ของห้องนี้สมบูรณ์แบบน่านอนกันเลยทีเดียวละค่ะ ในส่วนของห้องทำงานถูกออกแบบให้สามารถใช้งานได้อย่างมัลติฟังก์ชัน เน้นโทนสีขาวเทาอ่อนสบายตา
จัดว่าเป็นห้องทำงานที่มีทั้งความเรียบง่ายและทันสมัย สามารถตอบโจทย์ช่วงเวลาของการทำงานที่แสนสบายได้ในแบบที่ไม่ซ้ำใครเลยล่ะค่ะ